โอ้โห จู่ๆเนนก็กลับมีพลังซะงั้นครับผม รบกวนเวลารับชมคลิปสักครู่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนซื้อขาย ID เกม Free Fire ผมขอแนะนำเพจโซนเกมสำหรับเพจนี้รับทั้ง ID เกม Free Fire และขาย ID เกม Free Fire ตั้งแต่ราคาหลักร้อยยันหลักแสน เพจจริงต้องมีรายการรีวิวมากกว่า 260 รายการ ผู้ติดตาม 40,875 คน คนถูกใจ 44,975 โปรดระวังเพจแอบอ้าง เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 40,000 คนขึ้นไปเท่านั้น สำหรับใครสนใจลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผม ปลอดภัยไม่เกรียนแน่นอนครับ ที่เห็นผมเป่ามนต์คาถาแบบนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เนี่ยมีเหล่าจอมขมังเวททักมาขอ1-1อีกแล้วครับผมบ้า <laughs> คือจะบอกทุกคนอย่างนี้นะฮะตั้งแต่วันนั้นที่เราลงคลิปที่แบบว่ามีพระมาขอ1-1อ่ะก็มีเหล่าน้องๆเนนนะครับมีทั้งเนนมีทั้งหลวงพี่นะก็มีนะฮะคนลาวนะครับผมทักมาเต็มเลยนะฮะมาขอ1-1ด้วยครับแต่วันนี้เนี่ยผมทักกลับไปแล้วแล้วมีคนตอบกลับแค่คนเดียวนะมีเนนตอบกลับแค่คนเดียวผมก็เลยจะให้เนนคนนี้เนี่ยมาเล่นด้วยครับ เวลา5 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูแชทนะครับ คือเนนคนนี้นะครับผมนะฮะอายุน่าจะประมาณ 14-15 คิดว่านะโอเคตอนนี้ผมแอดเพื่อนเนนเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเนนรับเพื่อนหรือยังโอเคเนนรับเพื่อนแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ตั้มก็เชิญเลย โอเคตั้มเชิญพี่เลย
โอเคพี่โอเคพี่กดเข้าไปไงไงต่อ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะรังแก เนนหรือเปล่าว่าผมเอาตั้มก๊อตมาเล่นเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเชิญเนนก่อนก็ขอว่าเนนคนนี้เนี่ยจะมีของพอสมควรนะเพราะว่าผมเนี่ยก็เป่ามนต์ใส่ตั้มก๊อตเนี่ยให้แคล้วคลาดปลอดภัยพอสมควรครับไหน
แคนด้วย
ดูความสามารถสิอุ้ยแต้ม 3,500 อุ้ยเติมทุกซีซั่นเลยว่ะเนนคนนี้เนี่ยน่าจะรับปัจจัยเยอะนะครับผม
ใช้ได้พี่ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> ปัจจัยน่าจะเยอะพอสมควรนะฮะโอ้ยเติมทุกซีซั่นฮะว้าวไม่ธรรมดาโอเคตั้มไปเลยตั้มเขาจะพร้อมแหละ บอกเลยเนนคนเนี้ยถ้าจะมีของดูสไตล์การแต่งตัวซะก่อนครับ ตั้มก๊อตเนี่ยมาพร้อมกับเสื้อแลงโกนะฮะซีซั่น1คิดว่านะและทางด้านของเนนนะครับผมเนนมาพร้อมกับชุดผมจำชื่อชุดนี้ไม่ได้ครับพร้อมกับหัวขาวครับ ระดับแม่งเติมขั้นขนาดนั้นนะทุกซีซั่นนะต้องโหดแน่นอนครับ อุ้ยเนนคนนี้มีของว่ะน่าจะลงคาถามาเยอะพอสมควรครับ
First blood.
แล้วก็เรียบร้อยฮะเกมแรกฮะโดนตั้มก๊อตเจ็บไปได้ครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคาถาของผมอะ มันแรงกว่า แต่จริงๆเอาระดับตั้มก๊อตมาถ้าเนนชนะได้เนนไม่ธรรมดาจริงๆนะผมจะแกล้งเนนไปหรือเปล่าวะทุกคน จริงๆว่าจะเอาน้องบอลมานะฮะแต่ว่าน้องบอลไม่ออนนะครับก็เลยเอาเนนมาแทน นะครับ เอาไว้ บึ้มโอ้โหไม่โดนฮะ โอ้ แล้ว 2-0 ครับ พระเนี่ยเข้ามาโปรดพวกเรานะครับผมแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมารไงและดูเหมือนว่าเนนคนนี้จะเป็นพระจนชินแล้ว ระดับเนนจะมาแพ้ง่ายไม่ได้เนนนะเอาหน่อย
First blood.
หัว3เกมติดเลยครับผม โอเคจบง่ายดีคลิปนี้ <laughs> จบง่ายดี โอ้โหสเต็ปตั้มก๊อตแม่งยังโหดเหมือนเดิมครับแม่อยากเอาตั้มก๊อตเนี่ยไปวัดกับ DM ยองแดจังเลย ต้องมีโอกาสสักคลิปหนึ่งนะที่ต้องเอาตั้มก๊อตเนี่ยไปวัดกับแคนพี่ปิมนะฮะต้องมีครับ อู้ รอบนี้เนนทำ damage ได้ว่ะแต่ damage นั้นไม่โดนหัวนะฮะ รอบนี้เนนมาพร้อมกับซองควงครับผมอาจจะพลิ้วก็ได้นะพอใช้ซองควงแล้วนะครับบึ้มอุ้ยไม่โดนครับอุ้ยตั้มก๊อตพลาดครับ เนน ไม่โดนกันเลยฮะอุ้ยระยะนี้ไม่โดนได้ยังไง แหมวิ่งตัวติดกันอย่างกับเป็นเพื่อนกันเลยนะฮะ เอาเว้ย โอ้โหเข้าไปนิดหน่อยครับเนนเจ็บฮะแต่ว่าตั้มก๊อตไม่เจ็บครับ จู่ๆรู้สึกว่าเนนจะเล่นพิ้วขึ้นนะฮะ เอาไว้ พอได้จับซองควงแล้วเนนโหดเฮ้ยเนน ทำไรอ่ะ สเต็ปการตั้งไอวอลคมมากครับผม บึ้มโอ้โหไม่โดนหัวตั้มก๊อตครับ แล้วตั้มก๊อตยิงเข้าหัวไปเนนเกือบตายแล้วโดนวงบีบเรียบร้อยครับผมนะฮะ คือจังหวะได้นะจู่ๆก็แบบพลิ้วซะงั้นครับเมื่อกี้นี้ฮะแต่เนนก็ดันพลาดโดนยิงหัวและโดนวงบีบนะฮะเกมเมื่อกี้นี้ก็เลยตายวงเลยถือว่าไม่นับแล้วกันครับผมเกมเมื่อกี้ฮะ แต่ยังไงซะตั้มก๊อตก็นำมา3เกมอยู่นะครับผม ดูซิว่าเนนจะสามารถเอาคืนได้หรือเปล่านะฮะหรือว่าเกมจะจบที่ 7-0 ก็ไม่แน่ครับ โอ้โห จู่ๆเนนก็กลับมีพลังซะงั้นครับผม จู่ๆเนนกระโดดมายิงหัวแบบนั้นไม่ได้นะเนนนะเกินไป น่าเกินไปบางทีอะเนน เอาเว้ย ไม่70เว้ย เอาตั้มก๊อตจู่ๆตั้มก๊อตก็เล่นเร็วขึ้นทั้งนั้นครับ ปล่อยให้พันยาก่อนนะปล่อยให้พันยาก่อน ตั้มก๊อตรู้สึกว่าตั้มก๊อตโดนหยามฮะ รอบนี้ตั้มก๊อตเล่นพิ้วเลยเร็วเลย โอ้เรียบร้อยฮะรู้สึกว่าการยิงหัวเมื่อกี้นี้จะเป็นการกระตุกหนวดเสือซะแล้วแต่เนนเขาเล่นดีนะสำหรับผมคือเนนเล่นเก่งครับแต่น่าจะไม่สู้ตั้มก๊อตว่ะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะแต่อาจจะมีโอกาสที่จะพลิกชนะก็ได้เนี่ยผมถ้าเกิดว่าพลิกมาเสมอได้เนี่ยคือแบบคือโหดนะเนนคนเนี้ย อุ้ย ต่างฝ่ายต่างมีกลยุทธ์นะฮะ ยิงปุ๊บตั้งไอวอลปั๊บเลยครับผมไม่โดนฮะ ตั้มไม่ยอมพันยาด้วย บอกเลยสู้กันอยู่ขอบวงแบบนี้แล้วถ้าวนวงบีบคือจบนะ เฮ้ยผิดปืนเป้า เฮ้ยผิดปืนเป้า เกินเอาปืนพกยิงประชิดเกิน บึ้ม โอ้โหไม่โดนครับไอวอ โอ้โหหัวแตก แล้ววงเริ่มบีบแล้วนะฮะไม่เอาตายวงนะ บึ้ม ไม่เอาตายวงนะไม่เอาตายวงนะ โอ้ย ใครตาย What? อ้าวตายด้วยกันครับผมเนี่ยแต่ฝั่งเนนได้แต้มครับโอ้โห ก็เกินบางทีมันก็เกินทุกคนครับยื้อกันไปยื้อกันมายิงไม่โดนกันสักทีนะฮะเอาไว้เกมนี้ฮะเอาให้ได้เนน เล่นดีนะ แต่ตั้มก๊อตมันก็หลบดีกว่าครับผม อือหือ อือหือ เอาหน่อยตั้มเอาหน่อยตั้ม โอ้ตั้มเลือกจะถอยออกมาในจุดที่วงบีบก่อนนะฮะ อือหือแล้วหัวเนนหายครับโอ้โหเมื่อกี้นี่มันจะยิงเข้าหัวนะฮะแต่ว่าเนนไม่ตายครับผม โอ้
Blood.
เป็นไปตามคาดครับผมนะตั้มก็เอาคืนได้ครับกลายเป็น 6-2 ฮะ ยากแล้วเนนเอ้ย ถ้าเนนตีเสมอได้นะเนนจะโหดมากเลยอะแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่ว่ะ ไม่ได้หรอกเนนผมว่าของเนนน่ะน่าจะยังไม่แรงพอเนนต้องไปเอาของดีมาเพิ่มนะเนนนะสักเสือเพ่นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะไปคนละทางกันนะครับผม เอา ยิงอย่างเงี้ยเหรอ เอาไว้เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยฮะ
First blood.
เกมสุดท้ายฮะ สงสัยคาถาผมตอนต้นคลิปมันจะดีไปหน่อยฮะ โอ้โห โหดเกินนะตั้มก๊อตโหดเกิน โหดเกินไป
ไม่รู้พี่แต่ผมยิงหัวไปเยอะมากเลยพี่อั๋นได้ดูอยู่พี่
ดู
โคตรตื่นเลยอ่ะผมยิง้หัวแบบจนหมวกบินอ่ะยังไม่ตายเลยอ่ะพี่
โอ อึดเขาตั้งไอ้วอลหลบเก่งมากเลยนะแต่เขาไม่ยอมสู้เลยอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาเหมือนถอยวันนี้ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
เป็นไปตามคาดนะฮะว่าจะหาคนมาล้มตั้มก๊อตซะหน่อย ไม่มีฮะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนครับทำให้คุณดูผิดหวังอีกแล้วโอเคใครอยากติดต่อมาในเพจนะฮะทักเพจมาได้ครับชื่อเพจด้านล่างใต้คลิปเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ครับผมส่วนไอ้คนที่มาคอมเมนต์ว่าเอาไก่มาเล่นนะฮะเอาไก่มาเล่นกับแคนตัวเองให้แคนตัวเองตบอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคุณเก่งจริงคุณทักเพจมาครับคุณไม่ต้องมาเม้นเพราะว่าเม้นเนี่ยผมไม่เอาคนในเม้นนะฮะขี้เกียจตอบถ้าคิดว่าตัวเองเก่งจริงทักเพจมาครับนะฮะไม่ต้องเม้นอุ้ยมา1-1กับกูมา1-1กับกูมาไอ้กากอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะฮะทักเพจมาเลยชื่อด้านล่างใต้คลิปเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับเก่งแค่ในคอมเมนต์นะชีวิตจริงให้มันเก่งบ้างนะครับผม โอเคงั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ เฮ้ยผิดหวัง